โอ้กูจะฆ่าทั้งสามีภรรยาเนี่ยไปมาตายทั้งผัวทั้งเมียเลยไป ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผม UNDERSCORE วันนี้เป็นเกม Samurai Warriors 2 นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Kotaro Fuma ต่อจากตอนที่แล้วกันเลยนะครับผมตอนนี้เป็นตอน Battle of Osaka Bay ตอนนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยอาวงอาวุธไม่ต้องเลือกกันแล้วนะครับผมก็เข้าเกมกันเลยดีกว่ามาครับผมตอนนี้ก็มาเข้าสู่หน้าเกมกันแล้วนะครับผมมาไอสัตว์อันนี้คือใครเอ่ยอ่าโยชิมิสึเฮ้ยเทคเคนปะวะเนี่ยอ่าโยชิมิสึเฉยว่ะมาไปพลังขึ้นเตาตายไปสิตายไปสิอ่าไอ้นี่ก็เช่นกันไอ้นี่ก็เช่นกันไอ้รีเวอร์สไอ้รีเซิร์ฟกัปตันตายไปสิตายไป ก็มาเถอะครับน้องๆก็มาเถอะครับน้องๆก็มาเถอะครับน้องๆมาเถอะครับน้องๆตายมาข้า Kotaro Fuma ข้าคือนินจาที่เก่งที่สุดในปัตตภีนี้อ่าฮะ ไอ้ฮันโซคาโตริอ่ะมันก็เทียบข้าไม่ติดหรอกนะข้าคือฮันโซเลยไม่ใช่ดิ <laughs> ข้าคือ Kotaro Fuma ไอ้เหี้ยข้าคือฮันโซวะสันไอ้เชี่ยหาพูดไปนะไม่ใช่นะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะ คิดซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นคิดซะว่าไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันตายตายตายไปสิอ่าปาดไปหนึ่งทีมาเซมาเซ เฮ้ยตาย มาไอกองทัพโมริใช่ไหมโมริโมโตราริเปล่าวะตายตายตายไปสิตายตายไปซะเถอะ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  ท่านผู้ชมก็ดูเอ้าพูดแต่ละครั้งโคตรเมื่อยอ่ะโคตรเมื่อยปากอ่ะผมจะบอกให้มาไป ตายไปสิตายไปสิมาตายไปสิตายไปสิตายไปสิมาไม่ได้หวั่นไหวนะผมไม่ได้หวั่นไหวนะผู้ชมนะไม่ได้หวั่นไหวนะไม่ได้หวั่นไหวนะ ไม่ได้หวั่นไหวนะไม่ได้หวั่นไหวนะอ่าเหมือนเห็นมิซึอิเดะฮะอาเคชินะเหมือนเห็นมิซึอิเดะ ข้ามิซึฮิเดะอาเคชิ ขอท้าทายเจ้า อ่ามึงท้ากูได้มึงท้ากูใช่ไหมเมื่อกี้เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้มึงท้าใครมึงกล้าท้านินจาตำนานเหรอวะมึงมาสิ กูจับทุ่มไปหนึ่งที่จับทุ่มไม่ใช่จับโยนนี่จับโยนไม่จับทุ่มไปนี่งัด ขึ้นเต่าใส่ใครเนี่ยมาตายไปสิตายไปสิไม่ได้กลัวหรอกนะมาเลย มาไอกองทัพกระจอกอยู่ไหนเอ่ยฮองกาจิงั้นเหรอ
An impressive display of skill.
การแสดง ทักษะของเจ้าช่างน่าประทับใจ
This match is yours.
การดวลนี้ข้า มอบให้เจ้าละกัน คือท่านผู้ชมเราจะสู้ทั้งสองทัพเลยเหรอวะคือโคตาโร่มันเก่งถึงขั้นที่แบบว่าเออสีแดงสีเหลืองกูไม่กลัวเงี้ยกูแบบสองทัพกูให้สองทัพอย่างนี้เหรอไม่ใช่หรอกมาไปไอ้สัน มาโรยมาโรยมาโรย มามาเลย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  ไอ้สัตว์อันนี้อันนี้เป็นเรือของไอ้ฝั่งโอดานะผมโอดา warship ก็คือเรือรบนะฮะ อ่ามึงส่งเรือรบมาทำไมรู้ไหมมันยากประชาชนไอ้สัตว์กูมาช่วยประชาชนนะเฟ้ยตายตายไปซีตายไปซีตายไปซีนะค่ะเหมือนใครเห็นคนนึงนะเหมือนจะอยู่ข้างในนี่แหละอ่ามีแม่ทัพอยู่ซะด้วยสิ มาผมอะมีอะไรด้นสดเลยผมไม่มีสคริปต์ในการพูดอยู่แล้วมา มาเลยไอสัตว์มาเลยไอสัตว์ มาเลยไอสัตว์คนอย่างผมมันด้นสดอยู่แล้วผมมาเป็นนัก cast เกมสไตล์คลาสสิกยังไงล่ะ แม่งพูดแต่ละตอนโคตรเหนื่อยเลยโคตรเหนื่อยเลยพูดแต่ละตอนเฮ้ยผมผมเหนื่อยจริงนะผมรู้สึกว่าแบบเออยิ่งพูดยิ่งเหนื่อยไม่รู้ทำไมเป็นคนพูดเยอะด้วยแหละผมอะมาต้อยต้อยตอน cast เกมแรกๆก็ไม่พูดเยอะขนาดนี้นะพอ cast ไปนานๆพูดโคตรเยอะเลยตายตายผมรู้สึกว่ามันติดการพูดไปหน่อยมามาไอสัตว์มาไอสัตว์มามามาไอโฮริตายยอหมัดกูรัวแล้วจะบอกให้กูเก่งกว่าลูฟี่หมวกฟางอีก เจ้าจะไม่เก็บข้าจากสมบัติที่ข้าอยากได้หน่อยเหรอ กูไม่ได้หวั่นนะไอฮิเดโยชิฮิเดโยชิอย่าฮิเดโยชิอย่าอย่าฮิเดโยชิดิอย่าทำดิเออ ทำทำไมเล่าฮิเดโยชิอย่าทำดิเออเกินไปว่ะคนเราอ่ะไม่ใช่นะ ฮิเดโยชิ ตายไปสิฮิเดโยชิเอ้าไม่โดนใครเลยไอฮิเดโยชิมึงกำเริบเสิร์ฟสารกันไปละวาจาพิกลพิการใช่ไหมมึงว้าอ๋อ วิเชี่ยมันต้านแรงว่ะไอเชี่ยเวลาอัดคลิปแล้วมึงเก่งขึ้นมาเลยนะไอเหี้ยโอ้คนเราแม่งเกินไปว่ะมากวาดกวาดไปทีนึงกวาดไปทีนึงกวาดไปทีนึงเฮ้ยเก็บดาบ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 ก่อนเก็บดาบก่อนเก็บดาบก่อนเก็บดาบก่อนโอ้ยพ่อมึงไอ้สัสโอ้ยกูจะตายเพราะมึงเนี่ยมึงรู้ตัวไหมไอ้สัตว์นี่ เออไอ้สัตว์นี่ไอ้สัตว์นี่ยายาสิไอ้สัตว์นี่หนึ่งสองนี่ combo แล้วก็พลังคลื่นเตา ไปเลย ไม่มีความอายในการถอยตราบใดที่เจ้าจะชนะในที่สุด โอ้ยสัตว์กูบอกเลยกูไม่ได้กลัวมึงเท่าไหร่นะโอ้คนอย่างนัวตรงเนี้ยคนอย่างนัวเลยเออนัวกับผงชูรสก็มึงนี่แหละพวกมึงเนี่ย นัวนักใช่ไหมนัวนักใช่ไหมแต่ละคนนัวนักใช่ไหม ผมว่ามันชักจะเฟี้ยวฟ้าวเกินไปแล้วว่ะแต่ละคนอู้โมริรามารุอ่ะ มีแค่ข้าคนเดียวเท่านั้นที่สามารถไปจากที่นี่ได้ ตายไปเตอะ ตายไปเตอะมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยเจ้าเจอข้าแน่เป็นผู้หญิงข้าก็ไม่เว้นอย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วข้าจะอ่อนข้อให้นะ อย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วข้าจะอ่อนข้อให้นะจับโยนอุ้ยไม่ตาย รางวัลสมน้ำหน้าคุณ ไปเลยหนึ่งทีหนึ่งที อืมฟันไปเรื่อยๆ ข้ามีความล้มเหลวในการงานของข้า ไอ้นี่ใช่นะหัวหน้าไอ้สัตว์ไอ้เชี่ย slow ด้วย มา slow เลยป่านนี้ไม่นะอย่าเพิ่ง slow อ้าย ไอ้เหี้ยทำไมตอนไม่อัดไม่ slow วะพออัดปุ๊บ slow ปั๊บเลยไอ้สัตว์มันหมายความว่ายังไงอุ้ยคนน่าจะเยอะแหละเลย slow ขออภัยนะท่านผู้ชมคอมกากครับผมโอ้ไอ้เหี้ยพ่อมึง slow เฉยไอ้สัตว์ อยู่เฉยก็ slow เกินไปวะ โอ้ยเลิก slow เถอะขอร้องละเออ โอ้พอหันหน้าใส่บอสแล้ว slow อย่างเดียวเลยมาไหนๆก็ slow แล้วเอาไอ้สุดทางไอ้สัตว์ ไอ้สุดทางไอ้สัตว์พ่อมึงโคตร slow เลย โคตร slow เลยขอโทษขออภัย คอมกากเกิน slow เกินไปว่ะ slow ไปว่ะไม่ไหวว่ะบางที นี่คือความปรารถนา ของนักรบผู้ยิ่งใหญ่ทุกๆคน พ่อมึงเมื่อกี้โคตร slow เลยนะแบบ slow ไม่ไหวอ่ะ ไอ้เชี่ยยังไม่หาย slow เลย เรื่องนี้มันจะจบก่อนที่เจ้าจะรู้ตัวนะ มาครับผมหาย slow พอดีนะครับผมมาเลยมาโกยชิไซกะ มาเลยมือปืนงั้นเหรอมือปืนงั้นเหรอมาปูพงศรีคัมภีร์ใช่ไหมฝากตัวรับใช้นายมา มาไอสัตว์ มึงได้ตายแน่มึงส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงฉันเรื่องลือแล้วมึงเจอกูแน่ไอ้เฮียแต่ละคนเนี่ย ข้าไม่ได้พ่ายแพ้นะ ข้าแค่มาเดินเล่นนิดหน่อยเท่านั้นเองไอ้เฮียนี่แถว่ะ ไอ้เฮียคือเกมกว่าจะหาย slow อ่ะโคตรแย่อ่ะผมไม่ชอบใจเลยว่ะเฮ้ยตอนไม่อัดก็ปกตินะเออลืมไปว่าตอนอัดมันจะกินเครื่องหน่อยๆนะมาเถอะนะกองทัพสีเหลืองฮองกะจิกันเลยไปฮองกะจิฮองกันจิไปไปมิชิยาสึงั้นเหรอ มาเลยมาเลยไม่กลัวใครทั้งนั้นมาเลยโอ้ยพ่อมึงเกินไปนะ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 ท่านเกินไปนะท่านเกินไปนะท่านเกินไปนะท่านมาอยู่ใกล้ๆแค่ที่ผมวิ่งไปเอาก็ได้ วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนมาเลยวิ่งกับพี่ตูนนะจังหวะนี้ มาผมวิ่งไปก่อนแล้วนะจังหวะนี้ โอ้โหคนอย่างเยอะอ่ะสามคนเลยนะเฮ้ยดูบุทดะ ข้ามาช่วยเจ้าแล้วซะที่ไหนเราข้ามาปราบล้างทั้งหมดเลยต่างหากเรามาไปตายไปซีตายไปซีตายไปซีมาไปไปทีนึงโอ้ยพ่อมึงอยู่เฉยมาปาดหลังกูเกินไปนะอ้ายเอ้ยเกินเออ เกินทำเกินไปแล้วทำเกินไปแล้วทำเกินไปแล้วเจ้าทำเกินไปแล้วนะทำเกินไปแล้วนะ เทกิโยชิกันเหรอตายไอ้ตาเท่าตายไปซะตาเท่าหัวงูตายไปซะตาเท่าหัวงูมาไอ้แก่นี่ก็อีกคนตายตายไปสิลูกโอดะใช่ไหมตายไปสิลูกโอดะพ่อมึงยังหลอกมึงเยอะเลยตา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 ยไปสิตายไปสิ ต่อไปโอดะใช่ไหมโอดะมาดิโอดะอยู่ไหน
I don't mind getting a little rough
ข้าไม่รังเกียจหรอกนะ เวลาเจอคนพาลเล็กน้อยน่ะ
every once in a while.
ไอสัตว์มาถึงกูเจอภรรยามึงก่อนเลยไม่ใช่เรื่องแล้วโอ้กูจะฆ่าทั้งสามีภรรยาเนี่ย ไปมาตายทั้งผัวทั้งเมียเลยไป ตายทั้งผัวทั้งเมียเลยไป โอ้ยโอ้ยกูโดนเมียเตะก่อนแล้วเนี่ยอันดับแรกเนี่ยเอ้ยมึงเตะกูเหรอโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดังนั้นเจ้าต้องตายด้วยน้ำมือของโนบูนากะ ไอสัตว์เจอทั้งผัวทั้งเมียอะไรครับเนี่ย มาเลยมึงได้ตายทั้งผัวทั้งเมียแน่มึงมึงได้ตายทั้งผัวทั้งเมียแน่มึงไอสัตว์มึงได้ตายทั้งผัวทั้งเมียแน่มึงไอสัตว์มึงมาเจอกูแน่ไอสัตว์ไปไปมา แล้วก็หมัดยังยืดเอ้ยไม่โดนว่ะไอสัตว์ใครมันแย่งข้าวะ ไอเชี่ยคาซุยเอะแย่งข้าไอสัตว์แย่งข้าโนฮิเมะไป เกินไปว่ะโคตรทำบาปกูเลยแต่ละคน โอ้ไอเชี่ย slow อีกแล้วเวลาเจอตัวอะไรที่มีเอฟเฟกต์ slow ตลอดไอสัตว์ ทำไมต้อง slow ด้วย part หน้าผมจะปรับภาพลงนะอันนี้ผับเล่น โฟร์ เค คงน่าจะ slow พอตัวเลยล่ะ โอ้ยพ่อมึง slow เกินไป ได้มึงตายแน่มึงได้ ไหนๆก็ slow แล้วเอาให้มันเต็มที่ slow ให้มันเต็มที่ไอสัตว์ slow ให้มันเต็มที่มา slow สักหน่อยจะเป็นไรไป slow สักหน่อยจะเป็นไรไป อืม slow สักหน่อยจะเป็นไรไปไอสัตว์ ตาย โอ้ยพ่อมันก็เก่งหลบเก่งจังเลยโอ้โหโคตร slow ไอ้เหี้ยพ่อมึง slow เกินไปวะ slow เกินไป โอ้โหพ่อมึงดูความ slow อืม
Retreat.
ถอยอย่างนั้นเหรอช่างน่าสนใจ
Interesting.
โอ้ยถ้า part นี้มัน slow slow ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีมันค่อนข้าง lag กันเลยทีเดียว ตัวไหนที่มันมีไอออร่านะมันจะรู้สึกว่ามันจะ slow นะก็ขอกราบให้มาที่นี้ด้วย part หน้าผมจะปรับภาพลงนะครับผมวันนี้ผมเล่นภาพ โฟร์ เค ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม ภาพ โฟร์ เค แต่ความละเอียด หนึ่งพันสี่สิบสี่ ก็ เท่านั้นแหละครับผมก็ อยากให้ท่านผู้ชมดูคลิปคุณภาพดีๆไงแต่คอมไปไม่ถึงจริงๆนะครับผมก็จะพยายาม อยากให้ผมอัปเกรดคอมก็ donate มาได้นะครับผมจะสะสมตังค์ไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วสนุกหรือเปล่าถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้สวัสดีครับ